สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็จะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ด้วยในคลิปนี้เลย จากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำเงินแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินด้วยนั่นเองนะครับใครสนใจนะครับอยากมีรายได้เสริมเข้าบัญชี Wallet จากการเล่นเกมเนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะว่าต้องทำเงินแบบไหนอย่างไรเริ่มต้นขั้นแรกตรงไหนไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนสำหรับตัวแอปเนี่ยเราดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android ได้เลยนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ทางด้านซ้ายมือพร้อมกับตัวรูปแอปนะดูรูปให้ตรงดูชื่อให้ตรงแล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ในส่วนของการดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีดูตามคลิปวิดีโอวิธีการสมัครตรงคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าด้านล่างคลิปนี้ผมจะแนบไว้ให้นะพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับเข้าสมัครเข้าใช้งานได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับพอเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมในส่วนของเมนูการสมัครการใช้งานเนี่ยก็ดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรตรงด้านล่างคลิปนี้ผมจะแนบลิงก์วิธีการสมัครไว้ให้นะในส่วนของเมนูแรกนะครับมีตามนี้นะครับกดเข้ามาเลยอันที่หนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการชวนเพื่อนมาหาเงินตรงนี้เนี่ยสิทธิ์การเชิญการสมัครการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็มีเท่ากันทุกคนเนี่ยสามารถไปเชิญเพื่อนต่อได้การเชิญนะครับกดเพื่อถอนเงินตรงนี้นะนะครับผมตรงนี้นะครับอันนี้คือการถอนเงินจากการเชิญเพื่อนนะแล้วก็การเชิญเนี่ยกดคำเชิญคลิกเดียวตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางที่เราอยากจะไปแนะนำนะครับยกตัวอย่างเป็น Facebook แล้วกันเนาะทุกคนเนี่ยเล่น Facebook กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาไปโพสต์ลงใน Facebook ลงใน YouTube ลงในช่องทางต่างๆได้ที่เราสามารถไปโปรโมทไปแนะนำต่อได้เลยนะครับประมาณนี้การกรอกรหัสโค้ดกรอกตรงไหนอย่างไรก็ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับกรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับการกรอก ไอ ดี คำเชิญหรือว่ารหัสเชิญเพื่อนเนี่ยถ้าเรามีของเพื่อนก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยซึ่งรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะกรอกหรือว่าไม่กรอกของผมก็ได้ไม่ได้บังคับนะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยเนาะตามนี้นะครับนี่คือเมนูแรกต่อมาเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองด้านล่างนะครับผมตัวนี้หนึ่งร้อยบาทต่อวันนะครับตามที่เขาได้เขียนไว้งานประจำก็คือการทำภารกิจในแต่ละวันหนึ่งเลยแบ่งปันทุกวันหนึ่งครั้งรับสี่บาทเป็นเงินในเกมเนาะคือยอดเงินในเกมนะครับดาวน์โหลดแอปและเล่นนะครับสองครั้งนะครับดูวิดีโอนะครับรับสิทธิประโยชน์ห้าครั้งเสร็จสิ้นงานโต้ตอบห้าครั้งเวลาที่เราเล่นเวลาออนไลน์นะสามสิบนาทีแล้วก็เคลียร์งานเรียบร้อยนะครับห้าครั้งเวลาจำกัดหนึ่ง ร้อยห้าสิบ นะครับก็คือการเก็บเวลานะครับในการเล่นนะครับผมก็ลองเข้ามาเล่นดูในการทำภารกิจตรงนี้ในเมนูที่สอง อันนี้ทำไม่ยากนะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับเป็นงานมากขึ้นนะครับก็คือการทำภารกิจภายในเกมนะครับจะเป็นงานนอกเหนือจากภารกิจที่เราเล่นนะครับผมก็คือจะได้รับคะแนนส่วนของคะแนนเหรียญทองต่อหนึ่งเกมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เหรียญทองนะครับวิธีการเล่นก็กดเข้าไปนะในตัวเกมในการที่เรากดเข้ามาเล่นเกมตรงหน้านี้แล้วเนี่ยในส่วนของเงินรางวัลของรางวัลที่เขาแจ้งขึ้นมาไม่ต้องรับนะไม่ต้องรับเพราะว่าทางแอปเนี่ยจะชวนให้เราไปเสียเงินนะครับอย่างเช่น เก้าสิบเก้า บาทมูลค่าในเงินสดนะครับตามนี้คว้าตอนนี้ปุ๊บพอเรากดคว้าปุ๊บนะมันก็จะเปิดผ่าน Google ขึ้นมาอันนี้ผมไม่เปิดให้ดูนะพอเราเปิดไปแล้วเนี่ยอาจจะชวนให้เราเล่นพนันออนไลน์หรือว่าเล่นในส่วนของการลงทุนอันนี้ผมไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยกดรับเงินเพราะว่ามันจะชวนให้เราไปเสียเงินนะครับอันนี้เราเล่นฟรีในการรับคะแนนต่อมาวิธีการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมเนี่ยก็จะอยู่ตรงหน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับในการเล่นนะเล่นอย่างไรวิธีการเล่นก็คือให้เรากดรูปภาพที่มันเหมือนกันสามอันนะครับด้านล่างแบบนี้มันก็จะหมดลงไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับในการเล่นแรกๆเนี่ยอาจจะง่ายนะครับพอเราเริ่มเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยระดับความยากมันก็จะเพิ่มขึ้นนะทุกคนนะมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ต้องมากดดูนะว่าอันไหนที่มันอยู่ใกล้แล้วก็สามารถกดเปิดได้ทันทีนะครับอย่างเช่นถุงมือเนี่ยเราก็กดเปิดเลยนะครับแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะอย่าให้ของเนี่ยมันเต็มด้านล่างถ้ามันเต็มด้านล่างแล้วเกมมันจะโอเวอร์นะหรือว่ามันจะจบเกมเลยนะครับเราก็มาดูอ่ะอย่างนี้มีค้อนนะสามอันนะครับกดค้อนไปนะแล้วก็ตัวหมวกเนี่ยมันยังไม่ครบสามนะมันมีแค่สองอีกอันนึงเนี่ยมันอยู่ลึกมากกว่าจะเปิดถึงนะผมก็ต้องกดตัวนี้ก่อนเลยนะครับกุญแจนะนะครับกุญแจได้อยู่เสี่ยงโชคด้วยบัตรขูดนะครับเราอยากจะรับหรือว่าเสี่ยงตรงนี้นะครับเราก็กดเริ่มขูดตรงนี้ได้เลยนะครับผมยังไม่ขูดและกันเนาะเราก็มาดูการเล่นตรงเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยแบบมีรถเข็นนะครับอ่ายังมีถุงมืออีกนะครับถุงมือเนี่ยน่าจะครบนะนี่ครับแล้วก็เป็นหมวกเราต้องมาดูด้านล่างของเราด้วยนะครับว่ามันขาดอะไรบ้างแล้วเราก็มากดนะครับว่าอันไหนเนี่ยมันน่าจะกดแล้วก็เสร็จภารกิจได้เร็วที่สุดนะครับอย่างเช่นอันนี้น่าจะยากอยู่นะครับนะต้องกดอันนี้นะครับสามอันนะตอนนี้เนี่ยของมันเริ่มจะเยอะขึ้นแล้วมันก็อาจจะยากขึ้นนะทุกคนเราก็มากดดูนะครับนี่ครับถ้าเกมมันจบแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันเนาะอย่างเช่นตรงนี้นะครับมันจบเกมแล้วมันบอกว่าสนามเต็มแล้วนะครับชุบชีวิตและลบสามสัญลักษณ์นะครับผมก็คือถ้าเราอยากจะใช้เนี่ยเราทำได้แค่สองครั้งแต่ว่าจะต้องดูแอดโฆษณาก่อนแล้วก็กดกดดูก็ได้นะแต่ผมไม่แล้วกันนะครับก็เริ่มเล่นใหม่เล่นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับพอเราเล่นผ่านด่านหรือว่าจบเกมเนี่ยมันก็จะได้รับตั๋วเงินเขียวขึ้นมาด้านบนนะครับหรือจะเป็นคะแนนเหรียญทองก็ตามนะครับประมาณนี้ต่อมาการถอนเงินนะครับตั๋วเงินเขียวการถอนเงินตั๋วเงินเขียวเนี่ยมันจะถอนได้นะขั้นต่ำ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับการเชิญเพื่อนเลยต้องเป็นการเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจเท่านั้นนะครับถอนได้ถึงเจ็ด พันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมแต่ว่าเราจะต้องเล่นเก็บยอดเงินไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครครบแล้วก็มารีวิวได้นะต่อมาเป็นคะแนนเหรียญทองนะครับเหรียญทองเนี่ยจะเป็นการได้รับจากการทำภารกิจการเล่นเกมแล้วก็การเชิญเพื่อนนะตั๋วเงินนะครับหรือว่าตั๋วคะแนนเหรียญทองเนี่ยจะต้องเป็น หนึ่งหมื่น ตั๋วนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญทองเท่ากับสิบ บาทนะครับตามที่เขากำหนดไว้เลยนะครับสูงขึ้นสิบเท่าอันนี้จะเป็นการทำภารกิจนะภาพหนังสือนะครับประกอบนะก็คือเราสามารถทำภารกิจตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็คะแนนที่ผมมีเนี่ย สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสาม คะแนนนะครับเป็นเงินบาทที่สามารถรับเข้าบัญชี Wallet ได้ ยี่สิบสามจุดสี่หนึ่งสาม สตางค์กดถอนเงินออกได้เลยใส่เบอร์ Wallet นะครับในการรับเงินนะครับกดยินดีรับนะโอเคนะครับตรงนี้เราก็จะได้รับตั๋วเงินเพิ่มเติมเนาะสี่บาทนะครับเราก็ยินดีรับไปนะประวัติการถอนเงินจะขึ้นที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับผมได้ทำการถอนไปในวันที่หกเดือนสิบนะครับผมก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินขั้นตอนการเล่นการใช้งานการถอนเงินก็ไม่ยากเลยนะครับถ้าเราทดลองเล่นดูก่อนนะครับผมประมาณนี้นะครับในการใช้งานการถอนเงินนะครับก็รอการตรวจสอบยอดเงินถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาลงคลิปอัปเดตให้อีกรอบและกันเพื่อที่จะยืนยันว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายหรือว่าเลิกจ่ายแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับโอเคนะครับจากยอดที่เราถอนไปเมื่อกี้ก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบสามจุดสี่หนึ่ง ถอนเงินเข้าเร็วมากนะต่อให้ท้ายคลิปเลยนะครับก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับผมทำเงินฟรีได้เงินจริงนะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เลยนะครับ